ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นค่ะล่าสุดรวมถึงมาตรการต่างๆนะคะที่มีการเตรียมความพร้อมถึงมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่สถานที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากช่วงนี้ค่ะเราจะไปสอบถามรายละเอียดกับท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากซึ่งขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมสกุลคุณณัฐนันท์ครับ
ค่ะท่านคะขอสอบถามค่ะในเรื่องของประเด็นศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละเนี่ยค่ะมีการดูแลเรื่องป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับศูนย์พักพิงแห่งนี้ขออนุญาตเท้าความนิดนึงครับเป็นศูนย์พักพิงที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับผู้หนีภัยการสู้รบในประเทศเมียนมานะครับซึ่ง
ค่ะ
ตั้งมาก็ร่วมๆจะ30 ปีแล้วนะครับ 20-30 ปีแล้วนะครับซึ่ง ที่จังหวัดตากเรามีทั้งหมด3ศูนย์ด้วยกันนะครับศูนย์แม่หลาก็เป็นศูนย์หนึ่งที่อยู่ที่อำเภอท่าสองยางนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมาเนี่ยอยู่ร่วมๆ 28,000 คนนะครับเป็นศูนย์ค่อนข้างใหญ่ในพื้นที่ประมาณ1,000
ค่ะ
กว่าไร่นะครับ ก็เขาก็ ในการบริหารจัดการข้างในศูนย์เองเนี่ย โดยเรามีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาร่วมทำงานด้วยนะครับซึ่งข้างในก็จะมีผู้กลุ่มของไม่ว่าจะเป็นทางของสหประชาชาตินะครับแล้วของกลุ่มต่างๆที่มาดูเรื่องสุขภาพดูเรื่องการศึกษา ดูเรื่อง สุขภาพอนามัยด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยที่อยู่ภายในศูนย์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการทำงานร่วมกันภายใต้การดูความสงบเรียบร้อยโดยที่ทำการปกครองอำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดก็ดูแลในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ค่ะท่าน
การดำเนินการในเรื่องของการป้องกันเชื้อโควิด -19 เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นสถานการณ์ในรอบใหม่เนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา จังหวัดก็ได้มีการประชุมกันหลายรอบครับในการที่จะ ลงไปเพื่อที่ให้มาตรการภายในศูนย์เนี่ยเพราะเราทราบว่า มีประชากรค่อนข้างอยู่หนาแน่นนะครับแล้วก็เป็นจำนวนมากแล้วก็มีโอกาส
ค่ะ
ที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็เป็นชาวเมียนมาด้วยนะครับการชีวิตก็เป็นอยู่เขาก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็มีความเสี่ยงอยู่
ค่ะค่ะ
ดังนั้นการกำหนดมาตรการในเรื่องของการ แยกเป็นโซนเป็นหมู่บ้านเป็นส่วนๆนะครับแล้วก็มีการควบคุมการเดินทางการเข้าออกนี่ต้องเคร่งครัดมากแล้วก็จริงๆแล้วเขาออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเขาต้องถูกจำกัดบริเวณอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ว่าใน พื้นที่ทั้ง1,000 กว่าไร่เนี่ย ขอบเขตที่ติดต่อจากโดย ธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นป่าเป็นเขาเนี่ยก็อาจจะมีการลักลอบด้วยนะครับก็ต้องมีการเพิ่มความระมัดระวังกันก่อนหน้านี้ครับนี่คือมาตรการ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาที่เรามีการดำเนินการครับ
ค่ะจากกระแสข่าวที่ออกมาว่ามีการติดเชื้อภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้จริงหรือไม่คะแล้วได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับก็มีการติดเชื้อครับโดยเริ่มต้น จากผู้ป่วยนะครับเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับซึ่ง คนที่อยู่ข้างในศูนย์เนี่ยมีคนที่จะต้องออกมาฟอกไตที่โรงพยาบาลในอำเภอแม่สอดเนี่ยอยู่4รายด้วยกันนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพโดยองค์กรที่เราเรียกว่า IRC นะครับ International Rescue Committee นะครับเขาจะเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มาดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยโดยเฉพาะเลยในศูนย์ทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีโรงพยาบาลที่อยู่ตั้งอยู่ ในตัวศูนย์ด้วยนะครับคอยรักษาโรคเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าอาการหนักอย่างเช่นฟอกไตเนี่ยเขาก็ต้อง รับคนเหล่านั้นเนี่ยออกมาฟอกไตที่โรงพยาบาลที่อำเภอแม่สอดครับ แล้วก็4รายนี้แหละครับที่เมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาก็ออกไปฟอกไตตามปกตินะครับ แต่ว่า ก็สันนิษฐานว่านะครับอาจจะไปปนเปื้อนติดเชื้อจากผู้ป่วยในห้องไตด้วยกันทำนองนี้นะครับ แล้วก็กลับมาพอกลับมาก็มาติดคนในครอบครัวแล้วก็ติดคนในโรงพยาบาลศูนย์เจ้าหน้าที่ในศูนย์นะครับ ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นนะครับจนกระทั่งวันนี้นะครับติดเชื้อเป็นวงแล้วเนี่ยรวมมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ แล้วเนี่ย ตอนนี้119คนครับที่ติดเชื้อครับ
ค่ะตอนนี้นี่คือท่านยอมรับเลยใช่ไหมคะว่ามีคนติดเชื้อโควิด -19 ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวจริง
ครับจริงครับอันนี้ติดจริงนะครับแต่ว่าทยอยติดมาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็เราก็มีการทยอยดำเนินการ มาเป็นระยะเหตุผลที่พบไม่ใช่พบตูมเดียวติดทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากคนที่ว่าเนี่ยพอเราเขากลับมาเนี่ยวันสองวันเราก็รู้เรื่องแล้วนะครับว่าเขาติดเชื้อนะครับเพราะเขามีอาการไม่สบายนะครับพอวันสองวันเรารู้เนี่ยเราก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
ทำเขาเรียกควอรันทีนคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับไม่ว่าคนในครอบครัวเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็ผู้ป่วยด้วยกันญาติพี่น้องในหมู่บ้านเดียวกันอะไรต่างๆก็มีการควอรันทีนนะครับแล้วก็มีการตรวจเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ตรวจเชื้อกันเป็นรอบๆนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่ง มีการตรวจเชื้อเชิงรุกด้วยนะครับหลังจากที่เราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็มีการปูพรมตรวจเชื้อเชิงรุก 2,000 กว่าคนนะครับที่เราคาดว่าจะอยู่ในละแวกบ้านที่เขาเป็นญาติพี่น้องเขานะครับก็ทยอยติดเชื้อทยอยพบกันนะครับก็ทยอยจนถึงวันนี้100
ค่ะ
กว่าคนที่ว่านี่แหละครับ
ค่ะสุดท้ายก็อยากให้ท่านฝากความเชื่อมั่นของหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลในพื้นที่ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับ ในส่วนของการดำเนินการนะครับสำหรับผู้ป่วยเนี่ยเราก็นำเข้าสู่โรงพยาบาลที่เราตั้งเป็น cohort ward อยู่ในศูนย์เลยนะครับศูนย์พักพิงซึ่งมีจำนวนเพียงพอนะครับเรามี100 กว่าเตียงนะครับแล้วก็ถ้าอาการน้อยหน่อยเราก็จะมีจุดที่เราเรียกว่าเป็น CI นะครับเป็น Community Isolation นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่นั่นนะครับคนป่วยก็ทยอยหายเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมีที่กักตัวสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับซึ่ง ขณะนี้เราก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่รอตรวจเชื้ออยู่อีกร่วมๆประมาณสัก80 คนนะครับที่ยังคงต้องกักตัวต่อไปแล้วก็ตรวจหาเชื้อกันอีกนะครับแล้วก็ในมาตรการเชิงรุกต่างๆนะครับที่เราจะต้องปูพรมตรวจอีกแล้วก็มีการล็อกดาวน์ด้วยนะครับ ล็อกดาวน์โซน ข้างใน 1,000 กว่าไร่นี้เนี่ยที่มีประชากรอยู่ 20,000 กว่าคนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นบล็อกบ้านนะครับเป็นบล็อกบ้านเป็นโซน
ค่ะ
แล้วก็ในแต่ละโซนเนี่ยเราห้ามเคลื่อนที่ข้ามโซนนะครับมี เราตั้งเป็นเหมือนกับผู้ตรวจที่เขาเป็นคนกลุ่มบ้านเขาเองเนี่ยนะครับเป็นคนตรวจตราดูกันเองแล้วเราก็ดูในภาพรวมโดย ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดของอำเภอนะครับลงไปดูด้วยนะครับ
ค่ะ
ห้ามข้ามโซนนะครับเพื่อที่จะว่าถ้าเกิดมีการติดเชื้อแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ลุกลามไปไกลซึ่งเราจะใช้มาตรการนี้ตึงต่อไปนะครับไม่ว่าจะเจอผู้ป่วยหรือว่า
ค่ะ
ไม่เจอผู้ป่วยแล้วก็ตามเนี่ยนะครับก็จะเป็นมาตรการที่จะทำให้ ขีดวงของการติดเชื้อให้มันน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการในช่วงนี้นะครับก็ให้ความมั่นใจได้ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ในการควบคุมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมโซนนิ่งที่เรา ควบคุมน่าจะอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการทยอยจะทยอยพบที่ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นไปตามการ ที่เรากักคนสัมผัสเสี่ยงสูงเอาไว้นะครับแล้วก็มีการ ตรวจเจอเชื้อเป็นระยะครับ
ขอบคุณข้อมูลนะคะจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ